ยินดีต้อนรับกลับสู่ Turbo Talk World แหล่งรวมทุกสิ่งที่คุณต้องการสำหรับความเร็วความแข็งแกร่ง และเทอร์โบชาร์จ วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจสิ่งที่ไม่ได้ต้องการความสนใจแต่ต้องการความเคารพอย่างแท้จริง นั่นคือ Isuzu TF 4WD ปี 2026 ใหม่ล่าสุดแข็งแกร่ง สมรรถนะสูง และสร้างขึ้น เพื่อผู้ที่ใช้ชีวิตนอกถนนนี่ไม่ใช่รถอเนกประสงค์ทั่วไป แต่เป็นรถที่พร้อมลุยทุกสถานการณ์ เมื่อมองแวบแรก TF ปี 2026 ไม่ได้ตะโกนว่า ดูฉันสิ และนั่นคือประเด็นสำคัญดีไซน์ ทรงพลัง ตรงไปตรงมา และพร้อมลุยทุกสภาพถนนกันชนหน้าได้รับการออกแบบใหม่ ให้ดูแข็งแกร่ง และทันสมัยยิ่งขึ้น ด้วยกระจังหน้าที่กว้างขึ้นไฟหน้าเลดที่คมชัดขึ้น และหลักอากาศพลศาสตร์ที่ดีขึ้น แต่อย่าหลงเชื่อไป เพราะนี่ไม่ใช่รถกระบะที่สร้างขึ้น เพื่อลานจอดรถในห้างสรรพสินค้าแต่มันถูกสร้างมาเพื่อบรรทุกไต่เขาและลุยทุกสภาพถนนที่รถส่วนใหญ่ไม่กล้าลุย ใต้ฝากระโปรง TF 4WD ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบเจเนอเรชั่นใหม่ 3 0 ลิตรของ Isuzu ที่ปรับแต่งให้มีแรงบิด และประสิทธิภาพที่ดีขึ้นแรงบิดกว่า 450 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หรือเกียร์ธรรมดา 6 สปีดที่ปรับแต่งมาอย่างดีขึ้นอยู่กับความชอบของคุณการส่งกำลังที่นุ่มนวลตอบสนองฉับไว และที่สำคัญที่สุดคือความน่าเชื่อถือไม่ว่าคุณจะลากจูงของหนัก หรือลุยทางกรวดหลวมๆรถบรรทุกคันนี้ยังคงรักษาความเย็นและเคลื่อนที่ได้อย่างมั่นคง แต่ไม่ใช่แค่เรื่องพละกำลังเท่านั้น Isuzu ได้ทำการบ้านมาอย่างดี ทั้งในส่วนของแชสซีและช่วงล่าง TF 4WD ปี 2026 มาพร้อมโครงรถแบบบันไดเสริมแรง และระบบช่วงล่างที่อัปเกรด พร้อมอัตราหน่วงที่ปรับปรุงใหม่ แปลว่าอะไร คุณจะได้เสถียรภาพที่ดีขึ้นเมื่อขับขี่แบบออฟโรด และการขับขี่ที่นุ่มนวลยิ่งขึ้นบนทางหลวง เมื่อรวมกับชุดโอนย้ายช่วงต่ำเฟืองท้ายแบบล็อก และความลึกขณะลุยน้ำ 800 มิลลิเมตร คุณจะได้รถที่ไม่หวั่นไหวเมื่อต้องเผชิญกับความยากลำบาก ภายในห้องโดยสาร Isuzu ยกระดับความอเนกประสงค์ขึ้นอีกขั้น โดยไม่ละทิ้งหลักฐาน ด้านประโยชน์ใช้สอยของ TF รุ่นปี 2026 มาพร้อมความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีที่เหนือชั้นกว่าที่เคยนึกถึงหน้าจอสัมผัส Infotainment ขนาด 9 นิ้ว Apple CarPlay และ Android Auto และจอแสดงผลข้อมูลผู้ขับขี่แบบ Multi Infotainment ที่คอยแจ้งข้อมูลให้คุณทราบโดยไม่รบกวนสมาธิดีไซน์ที่ใช้งานง่ายวัสดุที่ทนทานแต่ทันสมัย และทุกอย่างอยู่ในที่ที่ควรอยู่รวม ถึงพื้นที่เก็บของเพิ่มเติมในจุดที่เหมาะสม แล้วเรื่องความปลอดภัยล่ะ Isuzu ไม่ลดคุณภาพใดๆ TF 4WD มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ครบครันยิ่งขึ้น ได้แก่ระบบเตือนการชน ด้านหน้าระบบเตือนการเปลี่ยนเลนระบบเตือนการจราจรขณะถอยหลังและแม้แต่ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันในรุ่นที่สูงขึ้นแม้จะไม่ได้พยายามเป็น SUV หรูแต่ก็ไม่ได้ยึดติดกับอดีต Isuzu รู้ว่าผู้ขับขี่ในปัจจุบันต้องการความมั่นใจบนท้องถนนไม่ว่าจะเป็นถนนลาดยางหรือไม่ก็ตาม ประหยัดน้ำมัน ถือว่าคุ้มค่าอย่างน่าประหลาดใจสำหรับรถกระบะ 4WD ในคลาสนี้ ด้วยการปรับปรุงระบบเครื่องยนต์ และระบบอากาศพลศาสตร์ที่ชาญฉลาดยิ่งขึ้นทำให้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 8.0 ลิตร 100 กม และด้วยตัวเลือกที่หลากหลายทั้งแบบ Single Cab Space Cab และ Double Cab พร้อมฟีเจอร์เสริมสำหรับผู้ซื้อทั้งแบบกลุ่ม และแบบส่วนตัวรถกระบะคันนี้ จึงมีเสน่ห์ดึงดูดใจอย่างยิ่ง Isuzu TF 4WD ปี 2026 เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่ตามเทรนด์แต่ต้องการเส้นทางใหม่ๆ งาน และความท้าทายใหม่ๆ ไม่ได้มาเพื่ออวดโฉม แต่มาเพื่อส่งมอบประสบการณ์